จังหวะนี้ครับเราได้ทำ lucky block ของแท้แน่
ตานี้ต้องชนะแน่นอน
แน่นอนครับผม
พวกเรากันบ้านเถอะอย่าบวกเลยรอบนี้
ชนะไม่ได้แล้ว
การการ
วันนี้ได้มาทำ challenge นะครับผม Minecraft Lucky Block ใน bedwar นะครับผม
ม่วง
นะครับผมบอกเลยว่าพวกเราจะทำมันให้สำเร็จ
แน่นอน
วันหนึ่งหนึ่งวัดก่อนวัดก่อนขอวัดก่อนเออวัดก่อนวัดก่อน lucky block มันต้องย่อเฟิร์สต้องย่อให้เล็กกันล่ะ
แป๊บนึงพี่เอ่อแปดแปดไงพี่แปดแปดได้ป่ะ
สี่ห้า เจ็ดแปดอันนี้เหรอ
ได้ป่ะแปดแปดได้ป่ะ ห้า แปดเก้า
โอ้โอ้โอ้
ต่อต่อลงดิพี่ต่อลงได้ เฮ้ย
ไอพี่ไม่ต้องย่อแล้วเอาให้เต็มไปเลย
เออให้เต็มไปเลย lucky block เรา
แบบ
กันเตียงกันก่อนไหม กันเตียง
ไม่ต้องการเล่า
เป็นพี่พี่จะกันมันนะเว้ยเฟิร์ส
ต่อกี่บล็อกครับพี่
รู้ไหมว่าอัดกี่รอบกว่าได้สีเหลืองเนี่ย
ต่อขึ้นมาผมลืมนับแล้วพี่กี่บล็อกแล้วพี่
รู้ไหมเฟิร์สว่ากี่รอบกว่ามันจะได้สีเหลืองเนี่ยเฟิร์ส
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตอนนี้เก้าแล้ว
โอเคพี่เคเองเดี๋ยวพี่วาดเองพวกเองเราต้องใช้ทีมเวิร์นะครับพานี้เราไม่ต้องสนว่าจะชนะหรือแพ้นะครับเราแค่วันนี้เราทำ lucky block ให้ผ่าน
ก็พอแล้วนะ
ใช่ก็พอแล้วเฟิร์สมึงต่อไปไหนใหญ่ไหมเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยมามาช่วยช่วย
เฮ้ยสเกลปกติแล้วเนี่ย
กูว่ามันไม่ไม่ปกติอย่างเงี้ย
สเกลสิบหกคูณสิบหกไงพี่ เนี่ยสเกลสิบหกคูณสิบหกตั้งให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่าตั้งตั้งอ่ะ อ่ะเอกมึงต่ออะไรมึงเอกมึงจะต่อหมดดิ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเป็นรูปตัวอะไรเอ่ยด้วย
ใช่รูปตัวอะไรเอ่ย
แล้วทำไมไม่เอาใส่แกะมา
แล้วสรุปแล้วสรุปมันคือตัวอะไรเอ่ยวะ
อะไรเอ่ยอะไรอะ
อะไรก็ได้ตอนนี้ให้ให้เป็น lucky block นะ yellow อะไรวะ
Yellow Night Wall
ไอ้เหี้ยกำแพงกำแพง
แปลกมาก
เป็นการสู้รบที่ดีครับ
แตง
นี่ถือว่าคำชมนะ
เราตอบด้วยแตง
อ่ะกูแต่งด้วยไอ้สัตว์เขาจะรู้ว่าเราเนี่ยคือยูทูบยูทูบเบอร์ แล้วมันบอกว่ามันจะได้แบบโอ้ยูทูบเบอร์กูจะได้ไม่ฆ่ามึงก่อนเลยส่วนมากยูทูบเบอร์โดนฆ่าก่อนครับ ใช่ไหมเฟิร์ส
ใช่เพราะเป็นจุด
พอเจอยูทูบเบอร์ปุ๊บแม่งจะฆ่าทันทีเลย
จุดเพ่งเล็งอะไรอย่างเงี้ย จุดเพ่งเล็ง
เฟิร์สอัพเฟิร์สทำบงทำบ้านดีๆเลยเฟิร์ส
แล้วนึงผมกำลัง นี่ก่อน
ไอเอกแม่งวางสเกลทีพี่ไม่รู้เลยต้องวางยังไงบ้างวะโอ้โหแล้วกูจะเข้ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เล็งก่อนนะ
เข้าด้านข้างพี่เข้าด้านข้างนี่นี่นี่โค้ดนี่
ได้ได้ล่างได้อยู่ต่อได้ เออเดี๋ยวร่วงมานี่ชิบหายเลย
เฮ้ยหลบดิทำบันไดเออทำบันไดบันไดเนี่ยดูดิเฟิร์สแม่งวางสเกลทีพี่แม่งไปไม่ถูกเลยเอาตรงป่ะ
สิบหกคูณสิบหกไง
แล้วเฟิร์สสร้างตัวอะไรเอ่ยยังไงสิบหกคูณสิบหก
เดี๋ยวค่อยสร้าง
เดี๋ยวเราจะมาให้ให้
เฮ้ยต้องสร้างก่อนอย่าอุดดิเอกโอ้โห เอกแล้วมึงต้องมานั่งทุบใหม่อีก
เอกยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวสร้างทีหลัง
เอกเอกอยู่ข้างหลังพี่ เราให้กำลังใจเฉย
พี่ว่าไม่ผ่านแน่ว่ะ lucky block เราเนี่ยให้พี่สร้างอะเฟิร์สพี่ขอร้องเถอะ
นี่ไงสเกลสิบหกคูณสิบหกแล้ว ที่เหลือพี่สร้างเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอกไอ้นี่เองอยู่ข้างใน
สี่ใช่ป่ะพี่พี่โบ๊ท
ฮะ
หันหน้าฝั่งนู้นใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อันหนึ่งนะผมขอดูก่อน
ใช่สิบหกเหรอ
ใช่อันนี้คือผมส่งสิบหกแล้วแต่ด้านข้างด้านข้างนี่ไม่มั่นใจดูก่อน
ไม่ถึงสิบหกว่ะพี่ว่าไม่ไม่ใช่
เจ็ด แปดขาดอันนึง
อีกกระดึง ข้างๆเลยเออข้างเฟิร์สเลยอ่ะ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วสิบหกแล้ว
โอเค
เนี่ยเสร็จแล้วมันก็มาลำบากพี่ตีเส้นเนี่ยเห็นปะ มึงรู้ไหมมันลำบาก
โอเค โอ้ยเกือบล่วง อันนึงสร้างสร้างสร้างพื้นกัน เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
เอาละครับผมไม่รู้ว่าจะชนะแล้วนะหรือเปล่านะครับ
ไม่รู้ว่าภารกิจจะสำเร็จหรือไม่
ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่านะฮะ
ผมว่า โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะอันนี้แหละน่าจะประมาณนี้แหละ ลงมาสองสามบล็อกครับ ยากเหมือนกันนะทุกคนมันไม่ใช่สีขาวอะดูแบบ
ไหมครับบวกไหมครับ
ยังไงให้เหมือนยังเหมือนยังดูให้หน่อย
โอ้โห
โอ้ยตกว่ะ ตายหนึ่งวันบายวันเออมันตกนะเมื่อกี้
กระตุกอ่ะ
วันบายวันเลย เอาเพชรเก็บก่อน
เหมือนยังเหมือนยังเหมือนยัง นี่
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
ผมว่ามันจะมาบวกมาเงยหน้ามอง
เหมือนแล้วเหมือนแล้วเหมือนแล้วเหมือนหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเหมือนแล้วเหมือนแล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเหมือนแล้วเหมือนแล้วเหมือนแล้ว
ทำได้ด้านเดียว
ข้างหลังสีเขียวข้างหลังเฟิร์ส
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมาบุกดิบุกดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของผมว่า
ลุมดิลุมดิลุมดิ เออโอ้โหบอกเลยจะมาสู้กับ
เล่นมัน
สีเหลืองเรานี่ไม่ใช่นะครับ
ไม่ได้เลยเราทำ
เออไม่ได้
challenge อยู่ยุ่งไงยุ่งไง อยากออกไงสีเขียวอีกแล้ววะ
เขียวเรื่องอะ จะเอาเหรอเขียวฮะจะเอาเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเหรอเล่นอะไรไม่เล่นจะเอาเหรอ
หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ฮะจะเอาเหรอ
สิบหก
โอ้ชิต
เฮ้ย
แล้ว
ตาย
โอ้สวย
เขียวแตก
โอ้โหเป็นการล่อซื้อ
ไป ไปไกล
ล่อซื้อที่ดีโอ้โห
โอ้โห โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เป็นการล่อซื้อนั่นเอง
ผมมีหน้าที่ทำบ้านครับ
ถึงเราจะพี
ผมไม่เกี่ยว
วี พี ไม่เก่งแต่เราเป็นตัวจู๊ให้เพื่อนได้นะ
จำได้ว่ากูเข้าไปในบ้าน
เอาแม่งเหมือนว่าแม่งตีอยู่คนเดียวเลย
มาดิเก้าเก้าเก้าเปล่าล่ะ เก้าล่ะเก้าล่ะเก้าล่ะตายไปหนึ่งตัวจังหวะนี้
ผมขอทำชุดชุดแบบตัวเองให้ถึงหน่อยแล้วกันนะครับ
จังหวะนี้เขียวตายไปหนึ่งตัวครับผม
เฮ้ยไม่เอาพวกเอาเพชรไม่เอาพวกเอาเพชรไปบวกอ่ะ
ตายไปสองตัวครับผม
เฟิร์สเอาตีเลยวะเฟิร์ส
ฮะ
พี่บวกให้เอาตีเลยวะ
เอาอะไรนะ
เกาะโอเคยัดเกาะไปแล้วพี่ยัดเกาะไป เฮ้ยดาบ เฮ้ยเอกไปขโมยเพชรมาดิเอก
ได้ได้ได้
ทำ challenge เราจะเอามาทำไอ้นี่ ทำดาบเรืองแสง
สาม
นี่ challenge พวกเราครับ
โอเคจะครบสี่ทิศแล้ว
เหนื่อยมากบอกเลย
ไม่เห็นเหนื่อยเลย
โอ้โห
เราเดินกันถึง บอกเลยที่เดินเล่นเลย
ช่วยด้วยแดงไล่ฆ่าอ๋อแดงไล่ฆ่าแล้ว
โอเค
โอ้ยสามติดหาแดง แดงแม่ง
Lucky Block เรานี่สุดๆละ
นะ
Lucky Block แบบมีแบบอะไรนะแบบเล่นแบบเล่นแบบเปิด Lucky Block กัน
เราไม่เปิดเราสร้าง
เราไม่เปิดเราสร้าง
เยอะแล้ว
เออไม่ไม่ได้ใครเลยมีแต่กลุ่มเราเนี่ยทำ Lucky Block กันเนี่ย เคยเห็นไหมทุกคน ผม ขอออกจากกลุ่มตัวเอง <laughs> เหี้ยอด เฮ้ยเฟิร์สมันจะเหมือนแล้วว่าเฟิร์ส ใกล้แล้วน้อง
หัวหน้ากลุ่มบอกผมขอลาออก
ผมขอลาออก ผมตกใจนึกว่าใครเดินมา
ลาออกไอ้รู้เรื่อง ลาแล้วครับ
นะขอดูหน่อย เฮ้ยได้อยู่อ่ะเฟิร์สได้เรื่องว่ะ วันนึงขออุดรูนะ
เลย
เออ
เดี๋ยวค่อยทุบออกได้
ยึบไหนขอดูดิขอดูดิ Lucky Block เรา เป็นยังไงบ้างโอ้ถ้าธงมันไม่แหงนออกมานะเฟิร์ส เฮ้ยเฟิร์สเหมือนปะเหมือนปะ
เหมือนเหมือนเหมือน
ทางออกอยู่ไหน
เหมือนว่าเราจะแพ้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วคนเฮ้ยฝั่งตรงข้ามไม่สงสัยบ้างเหรอเฮ้ยมัน Lucky Block นี่หว่า
ไม่เงียบกิ๊บ
ไม่
เงียบ
แดงมาอาจจะกำลังบ่นอยู่ก็ได้พี่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งฮิวไปไหนวะกูกำลังจะตายอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหมึงอยู่ไหนกันวะเนี่ยหาไม่เจอเลย
กูเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ยอะไรประมาณ
เฮ้ยเอาเอา golem มาวางบ้านหน่อยไหม golem อะ
โกเลมอยู่ที่บ้านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตัวหนึ่งอะ
วางมันวางได้สามตัว
ผมวางไว้ให้แล้วตัวหนึ่งอะ
เอกวาง golem เพิ่มไหมน้อง
ได้พี่ได้
โอ้โหโคตรชิวอะทีมเราอย่าพี่เนี่ยพี่จะยอมโดดลงไปตายรอบหนึ่ง พี่จะไปถ่ายรูป
สุดท้ายได้นะครับผมซึ่งตอนนี้สีแดงอยู่ไหนเอ่ย แดงกำลังบุกฐานน้ำเงินหรือยังไง ดูแป๊บนะฮะ
เฮ้ยทำไมบ้านเราโดนโดนทุบอ่ะเดี๋ยว
ไม่ใช่บ้าน บ้านเราโดนทุบไม่ได้หรอกพี่เพราะถ้าเกิดบ้านโดนทุบจะมีเสียงจะมีเสียงขึ้นว่า
อ๋อวางแถบไปใช่ไหม
เชี่ยอย่าใต้ไม่ต้องไม่โดน
เฟิร์สวางแถบไปใช่ปะ
บอกเลยว่า
ใช่ผมวางแถบไว้แล้ว
ยามเฝ้าบ้าน เฮ้ยเฮ้ยพี่โดนระเบิดแล้วพี่
ลักกี้เราอ่ะ
พี่เราโดนระเบิดเร็ว
เฮ้ย lucky เราโดนระเบิด ใครวะ
เร็ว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 
ใครวะ ใครวะ
พี่เอกไม่มี
เฮ้ยกูเจอสีแดงแล้วกูเจอสีแดงแล้วมึงระเบิด lucky กูไอ้แดงไอ้แดงมึงโดนแน่มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่มาหนึ่ง
ถ้ามันทำไอ้นี่ที่เราพี่
มันทำ lucky ที่กูสร้างมาเหน็ดเหน็บเหนื่อย
ใช่
ใช่เหรอมันกล้าเหรอ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ
ไอแดงเนี่ยนะ
เออ
ใช่ไอ้แดงเลย
ไปไหนแล้ววะ
ไอแดง
พี่หมายมันทำไฟไหม้มันดับไฟ
ไม่ล่วง
ดับไฟ
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้มาบุกมันอยู่มันอยู่ไกล
มันมันไอ้นี่ดิบอล
มันไม่ได้บุกมันมันปาบอลมาอย่างเดียว
โหบอกเลยว่าสิ่งที่เราสร้างมานี่มันกำลังจะเผาไหม้
ไอ้เหี้ย
คืนแป๊บนึง เมื่อกี้ใคร
สีแดงมึงเจอกูยิงแน่
เจอ
รู้จักไหมของจริงเรื่องปิ้งย่างสีแดง ผมนี่ โคตรยิงธนูแม่นผมบอกเลย
อ๋อมันไปอีกแล้วมันไป อีกแล้วมันไปอีกแล้ว มันกำลังทะลวง
แดงมึงโดนกูยิงแน่มึงรอแป๊บรอก่อนรอกูเอาลูกขนูแป๊บ
โอ้มันตามมาอย่างเดียวเลยว่ะมันเครียดแค้นเราที่เราไปตี ไอ้นี่มัน
ใครตีมันวะเอกเหรอ
เอก
เอกมึงไปตีมันเหรอเอก
<laughs> ไม่เครียดแค้น
เอาเฮ้ย
ไงวะ อ๋อ sudden พี่ sudden sudden
สเด็จแล้วโอเค
sudden เวลาเวลาเวลาเฉย
ตกใจตกใจ
ตอนนี้เราอยู่จนถึงเวลาหมดแล้ววะเนี่ย ไม่อยากเชื่อ เฮ้ยห้ามตายนะตายสร้างใหม่นะ
โอเคโอเค สีแดงยิงสีแดงอยู่เฟิร์สมาช่วยสิช่วยดิเฟิร์สสีแดง
ไหนอะ
นั่นไงมันเอามันล่วงเอ้า โดนฆ่าตัวตาย what what
ตอมใจตาย
สีแดงมันโดนฆ่าตัวตายเฟิร์ส
บอกว่าโหแม่งลัคกี้มึงใหญ่เกินเนี่ยทำอะไรมึงไม่ได้
มันมาพัง lucky กูแล้วก็กลับ
แล้วมันก็ตาย
what
หาย
เพื่ออะไรวะ
แบบนี้ก็ได้
มึงคิดไหมว่าพวกกูเหนื่อย
กว่าจะทำมานี่กี่ชั่วโมง
มึงมาพัง lucky กู ไม่เป็นไรครับถือว่ามันมันอยู่เฮ้ยเอาสีน้ำเงินเลยไหมทุกคน
บอกเลยพี่บอกเลย
เฮ้ยแม่งเฮ้ยพี่มียาส
ต้องทำให้สมบูรณ์แบบทุกอย่างโอ้โหตรงนี้ไหม้ทั้งหมด
ไปเล่นมัน
เลยเลยครับผม
ฆ่ามัน
พี่อยู่สีน้ำเงินแล้วเอาไงพวกเราไม่มีที่ขุดว่ะ
สีสีน้ำเงินเหรอ
เออ
พี่พี่จะขุดทำไมเตียงมันแตกแล้ว
เออว่า มันอยู่ไหนอะ
จะรู้ไหมล่ะ
พวกเราบวกกงบวกเกาะครบยัง
เรียบร้อยแล้วพี่
เอ่อยังไม่ครบ
ยังเหลือไอ้อีกอัน
เป็น protect สามสามอยู่ขาดอีกรอบหนึ่ง
มาแลกของอยู่มาแลกของอยู่
แรกของอยู่เหรอ
แท็บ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 เปิดแล้วแท็บเปิดแท็บแล้วเปิดแท็บแล้วเร็วเฟิร์สเร็ว
ไปแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฟิร์สเร็วเฟิร์สเร็วพี่เล็งกันอยู่เอาบอลไฟบอลไฟปลาแม่งเลย
มาแล้ว
บวกเลยเฟิร์สเอาเลย ไอเอกอยู่ไหนเอกไอเอกเขาบวกกันหมดแล้ว
ว่า
หนึ่งได้หนึ่ง
ไอ้ซ่อมบ้านอยู่พี่บ้านสำคัญกว่าเรา
ตายสอง
ทำทำเหี้ยอะไรกูบุกกัน พังหมดแล้วเนี่ย
พังเลยอ่ะ
ชนะแล้วชนะแน่ๆชนะเย้
กำลังไปกำลังไป
ว้าว lucky block เราสำเร็จครับ
ซ่อมบ้านอยู่
มึงจะซ่อมทำไมมันเตียงมันแตกไปแล้ว
เราต้องเห็นใจพี่บัวเขาหน่อยเขาสร้างคนเดียวอ่ะเออ
โอ้โหแล้วพวกกูบวกคืออะไรวะ
พี่บวกเราสร้างบ้าน
นี่ถ้าเกิดว่ากูแพ้จะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย ตบมือตัวเองหน่อยทุกคนเย้ โอเคผม
แพ้
แพ้ก็แพ้เลยจบเลยสิ่งที่เราสรรสร้างมา
แพ้คือทำใหม่หมดเลยด้วย
สิ่งที่เราสรรสร้าง
challenge lucky เอ่อสร้าง lucky block นะครับใน Minecraft Bedwars เราก็ถือว่าสำเร็จโอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครอยากให้เราทำ challenge อะไรสร้างอะไรใน Minecraft Bedwars นะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวเราจะมาสร้างให้ดูครับถือว่าวันนี้สุดๆนะ
สุดแล้วพี่โอ้
เออ เจอใหม่นะผมคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด subscribe ช่องเอกอ่าช่องเฟิร์สใต้ description เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับไปดูทวิตของผมได้นะครับทุกๆหกโมงเย็นนะครับผมลิงก์ทวิตอยู่ใต้ description เลยครับผมสวัสดีผมสวัสดีครับใครอยากดูคลิปย้อนหลังดูได้ที่ทวิตนะครับผม bye เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบายบุย